ราคาปกติเท่าไหร่ครับ
ราคาปกติ
279,000 บาท
279,000 บาทนี่ปกติ
ใช
ใช่
แล้วโปรล่ะคะ
่ปกติซี่โครงอ่ะคือแพงมากนะ
โปรคือ 220,000 บาท
แทน
220,000 บาท
จ่ายจบนะคะ อันนี้คือจ่ายจบ
จ่าย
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 จบนะคะทุก
จบไม่มี
จบจ่ายจบ
คน
บวกเพิ่มนะคะ
นะฮะ 220,000 สำหรับเทคนิค
รวม กับแผลตรงซี่โครงอะไรใดๆเรียบร้อยแผลจมูก
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
รวมดมยาเรียบร้อยรวมห้องพักหนึ่งคืน
ครบจบดมยาเรียบร้อย มีเป็นห้องพักดีลักซ์ด้วย
ใช
ใช่่ เป็นห้องพักหนึ่งคืนนะคะ
ห้องพักอย่างดีนะคะ
ขึ้นเลยไหมคะขึ้นเลยไหมคะ
อยากนอนดีรักจัง
ขึ้นเลยไหม
ขึ้นเลยไหมคะ
ต้อง
ขึ้นเลยไหมคะคุณ
รออนุมัติก่อนนะครับ
โอ้ย
อุ๊ยรออนุมัติก่อน
คุณอนุมัติหรือยังคะคุณเบส
เออ
ไม่อนุมัติหรือยัง
ขอราคาพิเศษกว่านี้ได้ไหมคะ
สำหรับบิ๊กเอาไป20,000
เออ
เฮ้ย
สำหรับบิ๊กเอาไป 20,000แล้วขึ้นเลยค่ะ
เห็นไหมล่ะเห็นไหม เห็นไหม
ไปนอนรอบนห้องผ่าตัด
เห็นไหม
นอนรอเลยค่ะคืนนี้ ออกมานี่คุณเบสคุณจะจำเขาไม่ได้นะว่าเขาจะโอ้โหนี่เขาหล่อแล้วเขาจะหล่อ
จริงเขาจะแบบเกาหลี
อยากทำไหมอยาก
อีก
เลย
ทำไหมอยากทำไปทำ
อันนี้แฟนคลับบอกว่า
เขาจะเกาหลีเลยนะ
อยากทำอยู่แต่ว่าช่วงนี้ก็มีงานทุกวัน
จะเป็นโอป้าเลย
อันนี้พักฟื้นน้อยมาก
เดี๋ยวมาเฝ้าไข้เดี๋ยวมาเฝ้าไข้เขาต้อง
ก็ ถ้ามีหมายว่า
นอนไข้กี่วันนะคะ
จริงๆอ่ะทำจมูก open เนี่ยเราไม่ต้องนอนก็ได้แต่ว่าถ้าสำหรับบิ๊กกับบิ๊กจะนอน7 วันนอนเดือนนึงบิ๊กก็นอนไปเลยแต่จะนอนแค่ไหนก็นอนยาวๆ
เออ แต่ถ้าเกิดงานเยอะก็
พี่บางทีก็ต้องหากินเนาะถ้านอน7 วัน
อ้าว
800,000แล้วค่ะ
อ๋อยอดจาก800,000แล้ว
นี่ยังไม่ได้ไปฟิลเลอร์โบท็อกเลเซอร์อะไรใดๆเลยนะ
เออ
อันนี้เป็นแบบว่าเป็น
เอาหน้าโครงจมูกเข้ามา
หาเขาเรียกอะไรเป็นการทำที่แบบใหญ่ผ่าตัด
ใช่เป็นการผ่าตัดใหญ่
ยังไม่มีเล็กๆนะ
800,000แล้วเหรอ
800,000 แล้วตอนนี้คนจองเข้ามา
ใช่800,000 แล้วยอดจอง
ใกล้
ทำกัน
ตอนนี้
ครึ่งทางยัง
เมื่อกี้ 3 ล้าน
ไม่แล้วเราจะไม่เสริมจมูกโพสเลยเหรอเราต้องมีเทคนิคโพสไหมแม่
อาจจะเสริมจมูกต่อไปอาเสริมจมูกต่อไป
อ่ะสำหรับ mass mass บ้างสำหรับแบบว่าคนที่ทำได้เยอะๆ
เออ
คือราคาแบบว่า
ปัญหาน้อยๆเสริมแค่โคนก็สวย
ใช้ราคาเป็นมิตรภาพและ
เออ
คือไม่ต้องผ่าตัดตรงใด
อันเนี้ย
ๆ มาเติม
ไม่ต้องใส่ซิลิโคนเข้าไปปุ๊บสวยเลย
สำหรับคนที่แบบว่าอยากใส่ซิลิโคนทั้งแท่งอยู่รู้สึกว่าปัญหายังไม่ได้เยอะลองก่อนแท่ง
ถูกมาก
อุ้ยอันนี้ถูกมากอ่ะ
แรกหรือว่าอยากทำ
ถูกมาก
ใช่
ใช่
ปกติเท่าไหร่นะครับ จมูก
จมูกโพสปกติ 14,900
ปกติ 14,900 บาทจ้ะโปร่โมชั่น
แต
วันนี้เหลือเพียงแค่
9,900 บาท
หันเลยหันเลยโปรนี้หันเลย
อุ้ย พอดู 18,000
เป็นซิลิโคนอย่างด
สวัสดี 18,000นะครับ
ี ซิลิโคนพรีเมียมสำหรับใครที่ไม่อยากจะผ่าตัดหลังหูหรือซี่โครง
ใช
ก็ทำแบบนี้เป็นแบบทั่วไปที่ใครๆทำกันทั่ว
่
ใช
ประเทศ
่
ทำกันเยอะมากแบบนี้ไม่ต้องคิดเยอะ
ตอนนี้คนดู 18,000เดี๋ยวเราลุ้นว่าพรุ่งนี้เขาจะทะลุ 20,000 ไหม
นอนปุ๊บใส่ปั๊บตื่นมาโด่ง
นี่ว่าทะลุแน่นอน
เดี๋ยวเราลุ้นว่าพรุ่งนี้เขาจะ19,000แล้วค่ะ
ว้า
วาย อ่ะมาเลยจมูกโค้ดนะฮะจาก
เอาอะไร
มาให้ดู
14,900หรือ 9,900จะถูกมาก
นี่ไง
ถูกมากนะ
ถูกมาก
และ
สวัสดี1 ล้านหัวใจค่ะ
9,900ใช่ไหมนี่
ใช่
9,900
แต่ในบ้านฟ้าก็คือ 19,000แล้วนะเป็นประวัติศานะ
9,900 จมูกเทคนิคโพส
เพราะว่าไลฟ์ในบ้านฟ้าและ19,000นี่ไม่ง่ายนะใช่
ไม่ง่ายทุกวันนี้มันยากมากใน
ไม่ง่ายนะ
จริงเหรอ
บ้านฟ้า
ไม่เคยแล้วในบ้านฟ้า
ถ้าในตอนอ่ะมันง่ายมาก20,000
ใช่
แต่อันนี้มันถือว่ายากมากในยุค
ยากมาก
เหรอ
นี้
ใช่
ใช่
อุ้ยยุคนี้
เออยุคนี้
เอาอยู่มาหลายยุคเหรอเนี่ย
20,000แล้วจะ20,000แล้วทุกคน
อีกนิดเดียวเอาเร็ว
สองแล้วนี่
อีกนิด20,000แล้ว
20,000แล้ว
ไม่ตอนเนี้ยยอดไป1.4 ล้านแล้วค่ะ
ว้าย นั่งแป๊บแป๊บล้านสี่ ครึ่งทางแล้ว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 
หนูจะได้เงิน500,000
เดี๋ยว
เมื่อกี้เธอพูดแล้วนะว่าเธอให้ฉันอะ
ได้ฉันไม่เอา
พันหนึ่งเขาก็รอล่มนะ
พอดีคุณครูกระร้อนมาเดี๋ยวขอไปบีบแป๊บ
อ่ะจริงปะ
อ้าวคุณแม่
เรา
เขาก็รอ เราค้ำเหรอรอล้มเราเหรอ
ไม่เราเล่นเราต้องแบ่งกัน
เขา ทำไว้300,000
เมื่อกี้พี่คิมทำให้3 ล้าน
เอ้ย3 ล้าน
นะ พี่คิม3 ล้าน 3อันนี้เท่าไหร่แล้ว
1.4 ล้าน
ล้านสี่
ไปครึ่งทางแล้ว
อันนี้เขายังไม่หมดเวลายังไม่หมดเวลาหนูเอาหน้าจอมาไว้ด้านหลังแม่ได้ไหม ให้คนดูคนลุ้นกัน
อ๋อให้เขาเห็นด้วย
เออ
ให้คนเห็นเงินหน่อย
ได้ปะ เออแต่มันจะปิ้นมันจะกลับด้านปะ
อัน นี้ทุกคนกดก่อนใครอยากเสริมจมูกนะคะเสริมแบบที่ไม่ต้องผ่าเอากระดูกอ่อนของเราไปเติมอันนี้คือเป็นซิลิโคน
ครับ
ใช่
เข้าห้องปุ๊บผ่าปุ๊บใส่ซิลิโคนออกมาปุ๊บจมูกโด่งเลย
จมูกโค้ชอันนี้แถมอะไรบ้างจาก 9,900 อ่ะ
อันนี้ไม่แถมไหมคะ
อันนี้ปกตินะคะเราไม่ได้แถมอะไรเลย9,900ปกติคือมัน 14,900 ด้วยซ้ำเราก็ไม่ได้แถมอะไร
ก็คือไม่ได้แถมแต่
มองในจอสิ
สำหรับ BB เราให้ไปเลย
เออ
9,900พร้อมกับ
จะมอง
รองปลายด้วยเนื้อเยื่อเทียม
ลองปลายจมูกด้วยเนื้อเยื่อ
ปกติ ตัวเนื้อเยื่อเทียม 10,000 บาท
เพื่อไม่ให้จมูกทะลุ
ถูกต้องแล้วก็ให้ปลายมันละมุนตุ้นนะคะทุกคน
ถูกไหมคะ
ตอนนี้คนดู20,000แล้วนะ คนดู20,000แล้วค่ะตอนนี้
9,900คือคุ้มมากได้ซิลิโคน
9,900 คุ้มมากทุกคนได้ซิลิโคนแล้วเขาก็จะเอาเนื้อเยื่อมาหุ้มตรงปลาย
ตอนนี้21,000แล้ว21,000แล้ว21,000แล้วสงสัยคู่นี้จะไปเป็นแสนอะ สงสัยคู่นี้จะเป็นแสนอะ
ตอนนี้ล้านห้าหรือยังไม่ใช่หรอ
ก็คือใจ ที่ราคานี้เลย
เขาทำยอดไว้3 ล้าน 3ทุกคนเราต้องมากกว่านั้นนะทุกคน เดี๋ยวเราจะได้เงินหาแสนพี่น้อง
ไปต่อ
อะไรนะ
จะได้เงินหาแสน
ค่ะ ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้
เราจะได้เงิน 500,000ไง บอกไปซีกด
ไม่แล้วตอนเนี้ยเขากระซิบกระซาบอะไรกันอยู่สองคนเนี้ย
ให้เขาได้ 500,000 กลับบ้านไป
เขากำลังบีบกันอยู่
อยากให้เขาได้ 500,000กลับบ้าน
ใช่ เขากระซิบกระซาบกัน
ทุกคนกดยัง 9,900 สำหรับใครที่อยากเสริมจมูก
9,900เนี่ยต้องจองกันแล้วแหละตอนเนี้ย
โอ้
สมมติว่า
ค่ะ
อยากรู้ค่ะสมมติว่าหนูเป็นคนกดแต่ว่าหนูให้บิ๊กมาทำก็ได้ใช่ไหม
ได้หมด
อ๋อ
อ๋อแทนสิทธิ์ได้ใช่ไหม
แค่จอง
คือเราทานสิทธิ์ได้เราจะกดกี่สิทธิ์ก็ได้แล้วก็ให้เพื่อนเราก็ได้ถูกไหม
แค่จองไว้
ใช่แต่ 9,900 คือพี่ไม่มีขายมาตั้งแต่เปิดโรงพยาบาลพี่ไม่ขายเลยนะเพราะว่า
คะทุกคนกด
คือเพิ่งเคย
9,900 ค่าซิลิโคนยังไม่ได้เลยค่ะ
ใช่ไม่ได้เลย
อันนี้
จริงหนูก็เพิ่งเคยเห็นจมูก 9,900 อ่ะ
ราคาเรียกแขกราคาเรียกแขก
ใช่ใช่ใช่ไหมคะได้แขก โปรเนี้ยก็คือบอกเลยว่าไม่ได้กำไร
ซึ่งเราใช้ซิลิโคนอันไหนอะคะ ดีเกรดพรีเมียมเลยใช่ไหม
เป็นใช่เป็นซิลิโคน implant grade เลยไม่ใช่ซิลิโคนลงสีนะ ไม่ใช่ซิลิโคนที่แบบว่าไปแบบไม่มีอย.ไม่ใช่นะคะ
อืม ค่ะ
อันนี้มีอย.รับรองทุกชิ้น
อืม
9,900
เอามาให้เห็น
อ่ะเดี๋ยวจะให้เห็นยอดเงินอะ
ยอดไปเลย
เห็นไหมในจอเห็นไหมคะ
เอาเท่าไหร่ล้านสี่เห็นไหมไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่เห็นอ่ะ
มันสะท้อนสะท้อนปะ
บิ๊กต้องเอาอันนี้ออกไปอีก
อ่ะถอยหลัง
ไม่พี่ค่ะเดี๋ยวขยับอันนี้ก็ได้ อ่ะ
มันกลับด้านป้ามันไม่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่ะไม่เป็นไรให้รู้
อ๋อนี่ไง
มันต้องเอียง
2,200,000 2,200,000 จริงเหรอ
อ่ะเห็นแล้ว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  แล้วเธอไปทางนู้น
2,200,000แล้วค่ะ
2,200,000
อย่า
อันนี้เหรอ แล้วมีอะไรอีกอะคะ
ไม่เรามีโปรเยอะมาก เราถามได้เลยว่าเราอยากจะเสิร์ฟโปรอะไรให้กับแฟนๆเราบ้าง
2 ล้าน 2พี่น้อง
อ่ะเมื่อกี้
ได้เยอะ
ได้เยอะได้เยอะมาก
มาก
ไม่คือเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องอะไรไปนะ
ยังพูดไม่หมดเลยอ่ะ อันนี้จมูกไปแล้วจมูกไปแล้ว
จมูกไปแล้ว แต่เมื่อกี้ก่อนไลฟ์คือเราพูดถึงเรื่องซิกแพคกับ sexy line ถูกป่ะ
บอกว่าทำเลยครับบอสบิ๊กทำเลยครับ
เซ็กแพคกับ sexy line
ทำเลยครับบิ๊กทำจมูกเลย
ตอนนี้คือเราพยายามจะให้เราเห็นยอด
ไม่หนูว่าแบบเมื่อกี้ก็โอเคแล้วนะคะ แบบเมื่อกี้
ได้ไหม
แค่ก้ม
ก็เห็น
ได้ไหม
ลงก้มลงนิดนึงไหมอ่ะ
แบบเมื่อกี้ก็เห็น
ชื่อ
โอเค
มันเห็นป่ะมันอ๋อนี่ไงมันเห็นเลขอยู่นี่นะเห็นละเห็นละ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นเห็นเห็น ก็คือแบบแรก
2,200,000ตอนนี้คุณยังไลฟ์มาไม่ถึงครึ่งทางคุณทำลายสถิติพี่ครีมไปแล้วนะพี่ครีม3,300,000
ทำไม โอเคแล้วมั้ง
โอเค
โอเค
อือฮึ
อันนี้คืออะไรครับคุณเบส
<laughs> มันกลับหัวอ๋อดูดไขมัน
แต่มันเอียงจน
โอ้โอ้
อะไรอ่ะ
โปรโมชั่นหรือเปล่านี่ อ๋อ plus
ดูดไขมันเหรอ
อ่ะ
ใช่ค่ะดูดไขมันปกติอ่ะ
อ๋อ โอเค
แต่วันนี้ล่ะ
49,900 วันนี้อยากได้เท่าไหร่ อยากได้เท่าไหร่
29,000
คุณบัวอนุมัติไหม
ใช่ก็คือ 29,000เนี่ยต่อ
แท้แดน
ดูดไขมันนะคะ ดูอันนี้คือดูดร่างกายใช่ไหมคะ
ดูนะ
ทั้งร่างกาย
ใช่เราเลือกได้
อย่างเช่น ถ้าคุณแขนใหญ่ คุณดูดแขนปกติเนี่ยสองข้าง 49,000แต่วันนี้ก็คือลดเหลือแค่ 29,900
ก็คือครบได้สองข้างเลย ครบจบ
ใช่สองข้าง
ดูดไขมันจาก
สองข้าง
49,900 นะคะ เหลือ 29,900
ใช่ หรืออยากมาทำ LS อยากเอวเล็กๆเหมือนน้องเบส
คือจะดูดตรงไหนก็ได้
ใช่คือเป็นจุดเลยเป็นต่อ area ไปเลยต่อพื้นที่เลย
อยากผอมเพรียวแบบนี้
จาก LS อยาก LS เล็กๆจาก 49,000 เหลือ 29,000 ไปเลยวันนี้ราคาเดียวจ่ายจบ
เออ มาดูดไขมัน
มาก LS L หลังท้องบนท้องล่างแขนนอกแขนใน
ใช่แล้วต้องดูดเอว นี่
แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากดูดทั้งตัว
เออ
อยากดูดทั้งตัวไปเลย7จุด7 บริเวณ
ก็ได้
เหมาไปเลยเหลือแค่ 99,000
99,000 ทั้งตัว
อันนี้คือต่อจุดใช่ไหมแต่ถ้าเราอยากทำ7จุดถ้า7จุดตีไปก็7
อ่า
3 21 200,000 กว่าเหลือแค่ 99,000
โอ้ยอันนี้คือโปรใหม่
สำหรับคุณสองคนเลยค่ะโปรนี้
ไม่มันมีโปรผุดขึ้นมาเรื่อยๆ
อันนี้โปรอันนี้โปรพิเศษ
โปรพิเศษ
โปรพิเศษ
ที่เราไม่ไม่ได้
ตัว
โอ้คือแบบว่า
เซ็ตมา
คุณ
เยอะมาก
มาตะกี้ตอนนี้พี่เอ็มนั่งเครียดแล้วนะดิเครื่องคิดเลขอยู่
PM จดบัญชี
ซึ่ง
กดอยู่
ตาเขียว
อันนี้อยากรู้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาซื้อแล้วเขาต้องมาทำที่นี่ที่เดียวไหมคะ หรือว่าทำสาขาอื่นได้
ถ้าเกิดว่าทำแบบที่มีดมยาสลบต้องมาที่โรงพยาบาล
นะ
ต้องมาที่สาขานี้ที่เดียว
ถูกต้อง
ไม่ไกลนะใกล้สนามบินด้วย
ถู
นะโรงพยาบาล
ก
แต่ถ้าสมมติว่าซื้อแบบว่าโบท็อกฟิลเลอร์ใดๆที่ไหนก็ได้
ดอนเมืองค่ะ
ที่ไหนก็ได้
ที่ไหน
ถ้าเกิดว่าเป็นแบบว่าเสริมจมูกแบบที่ไม่มีดมยาสลบอะค่ะ เสริมจมูก close ตาคาง หรือว่าโบท็อกฟิลเลอร์ร้อยไหมสาขาไหนก็ได้
ใช่หากที่ไม่ดมยา
แต่ถ้าดมยาสลบต้องมาที่โรงพยาบาลจ้ะ
ถูกต้อง
ค่ะ ซึ่งที่นี่เขาดมยาสลบฟรีนะคะทุกคน
รีบมารีบจองเลยพี่น้องเฝ้าจอง
แล้วก็ดูแลโดยวิสัญญีแพทย์ด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัย
ใช่ รีบจองเลย
อ่ะกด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 
นะหนึ่ง
20,000
กด
ต่อหนึ่งด้วยก็คือดูแลตั้งแต่ต้นจนจบ
กดจองยังไงก็
ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อย
บนปักหมุดบนหน้าจอเลยนะครับสามารถกดจองได้เลยนะครับ
หนูลุ้นแล้วเนี่ย
กด
หนูลุ้นยอดแล้วเนี่ย
ขยับยัง
ลุ้นยอด
ยังไม่ขยับยังไม่ขยับ
ขยับไป ขยับแน่
อยากได้
หรืออยากเป็นโบท็อกไหมโบท็อกง่ายๆโบท็อก
มา
โบท็อกง่ายๆโบท็อกง่ายๆ
ง่ายๆโบท็อกโบท็อกฟิลเลอร์
แบบ
โบท็อกเลเซอร์ pico อะไรใดๆที่ง่ายๆ
อุ้ยคุณดูเชี่ยวชาญเนาะ
อ่ะเชี่ยวชาญ
รู้จักชื่อหมดทุกอย่างแปลว่าอะไรเนี่ย
พูดทำไม
มันต้องให้คุณเบนแล้วแหละ
เราอย่ากัดกันเอง
มีคนทำร้ายร่างกายนะครับ
พูดทำไม
ตำรวจมาด่วนๆครับ โอเคเอายัง
อ่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
โบท็อก
โบท็อกอันนี้โบท็อกเหรออ๋อ
ใช่โบท็อก
ฉีดโบท็อกปกติ
อ่านว่าอะไร
4,900
วันนี้
แต่อันนี้คือ200เอ้ย20 U นะคะทุกคน
ใช่ 20
20 unit
ให้เท่าไหร่ครับวันนี้
4,900 แต่วันนี้เอาไปละ20 unit อยู่ที่ 1,990
เวอร์มาก
อ่ะมีคำถามค่ะมีคำถาม แล้วถ้าอยากได้100 U อะคะ
ถ้าอยากได้100 U
รอยอยู่ยังไง
100 U ยัง
ก็คือ 2,000 คูณ 5เหรอ
ถ้าเป็นโบท็อกเกาหลี100 U ตอนนี้
อ่ารอยอยู่ยังไง
คุณเราจะให้เท่าไหร่ดีอะคุณอยากได้เท่าไหร่ล่ะเบสอยากได้เท่าไหร่
ราคาใหม่มาอีก
เท่าไหร่
เพราะมันไม่มีไง
แล้ว
อ่ะเดี๋ยว
มันไม่มี
คิดหน้างานเลย
เลขขยับมาก
200 U
คุณเบสอยากได้เท่าไหร่คุณเบส อยากได้เท่าไหร่
100 U อ่ะน้องเบสอยากได้เท่าไหร่
เออ
9,000
ฮะ
100 U 9,000ใช่ไหม แพงไปป้าสำหรับคุณสองคน
แพงไปเหรอคะ
แพงไป
แพงไป
เอาแล้วมันต้องเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ ปกติ100 U อ่ะ 20,000 นะ
เอาอย่างนี้ ถ้ามาทำในเดือนนี้โบท็อก100 U นะคะต้องแคปนะสำหรับคุณเบส
เสียวอะเสียวราคา
สำหรับคุณเบส คุณบิ๊ก
อ่ะ
ครับ
เท่าไหร่คะ
แม่
100 U
9,900แรงไป
โบเกาหลี 5,000 บาท
ฮะ
100 U โบท็อกเกาหลี 5,000 บาท ทุกคนปกติ 16,000 หรือไม่ก็ 20,000
5,000หรอ
5,000เองอะ
จองเลยจองเลยพี่น้อง
100 ยูนี่คือได้ครบหมดเลยนะทุกคนได้กรามได้ริ้วรอยได้ทุกอย่างเลย
แต่มาฉีดในเดือนนี้นะ
แต่ภายในเดือนนี้ มีให้กดไหมคะเผื่อคนอยากกด100 ยู
จองเข้ามาจองเข้ามาภายในสิ้นปีนี้
แต่ถ้าเกิดว่าถ้าใครยังไม่เอา100ยูเอา2เอา20ยูก็คือ 1,990 นะคะ
แต่ว่ารอยอยู่ก็คุ้ม
ให้เราบอกพี่น้องเราเชี่ยวชาญ
แต่100 ยูคุ้มจริง
5,000 ราคาพนักงานยังไม่ได้เลยนะคะ
ปกติ100 ยู 20,000
เราก็จะฟังนะครับ100 ยูเพราะเขาบอกเขาได้ฉีด
มาเลยมาเจอกันที่โรงพยาบาลนะคะรออยู่
เพิ่นฉีดดู
5,000 ไปเลยสำหรับ
พูดทำไม
เพราะว่าถูกใจมาก
โดนตีทั้งไหลวันนี้
ใช่
ไม่ต้องพูด
ซ้ำบ่แล้ว ไฟซ้ำบ่แล้วพี่น้อง
อ่ะตีกันแล้วนะคะตอนนี้
ไม่ต้องพูด
ถึงสิ้นปีนี้นะมาฉีดได้แค่ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ
เชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญพี่
ไม่เชี่ยวชาญ
หมดแล้วหมดเลยนะคะ
คือ
ใครรู้
อ่านสคริปต์นี่
โปรนี้ถึงสิ้นปีเหรอ
ที่ไม่พูดก็คือ
อ่าน
นี่คุณคนทักแบบ
รอยเขาพูดนะครับ
โบท็อกโบท็อกโบท็อกเกาหลีค่ะรออยู่นะคะของแท้มีอย.นะคะเราพูดแบรนด์ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะคะ
โบท็อกเกาหลีค่ะ
ใช่ถูกต้อง
ทักมาเลยนะคะรออยู่ฉีดสาขาไหน
ถ้ากลัวไม่แท้ก่อนฉีดขอดูเลยค่ะ
ได้ทุกสาขา
ถูก
ขอดูยาหน่อยค่ะแบบ
มาต่อไปอะไรนี่
โป
นี้เลย
ฟิลเลอร์
ต่อไปฟิลเลอร์สำหรับใครที่อยากเติมนะคะหน้าแบบว่าเป็นหลุมหรือหน้าแบบว่าไม่รับโครงหน้าอยากจะมีแบบคางขึ้นมานิดจมูกขึ้นมาหน่อยอยากจะมีแบบใต้ตาไม่เป็นหลุม
ฉีดฟิลเลอร์
ฟิลเลอร์ฉีดไปเลยปกติ
ปกติเท่าไหร่ครับ
8,900 วันนี้เอาไปเลยที่ 4,900 บาท
90 4,990
990 4,990
ใช่
เลอร์เกาหลีเอาไปเลย
ฟิลเลอร์
4,990
990
คือเป็นฟิลเลอร์ตัวใหม่ด้วยนะ
อยากจะเติมตรงไหนเอาไปเลยฟิลเลอร์ที่นี่แท้นะคะทุกคนระวังนะคะถ้าเกิดว่าใครเจอฟิลเลอร์ปลอมอ่ะมันจะเป็นก้อนแล้วมันก็จะเป็นหนองแต่ที่นี่รับประกันค่ะว่าเขาใช้ของแท้เพราะฉะนั้นสามารถเติมได้เลยทั้งหน้าใครไม่มั่นใจคางไม่มั่นใจจมูกไม่มั่นใจตาใต้ตาริ้วรอยต่างๆนะคะสามารถเติมได้หมดเลยหรือใครอยากมีแก้มเด็กอย่างนี้นะคะก็เติมได้
อืม อืม
ของแท้100%นะจ๊ะเพราะว่าดิอาร์ไม่มี
ไม่พูดเลย
ก็
ใช้ของ
เชี่ยวชาญอยู่ก็ให้
ปลอม
ผมก็มีหน้าที่ถือกระดาษนะฮะ
ไม่พูด
ฟิลเลอร์เกาหลี 49,000
ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 4,000
เออ
พี่บูฮะ
4,990 บาท
เริ่มไปอย่าเพิ่มราคานะฮะ
อ่ะพี่ปูเพิ่มราคา
ลดได้ห้ามเพิ่ม
ฟิลเลอร์แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรกรอบหน้าก็ได้นะสำหรับใครที่อยาก
คือสามารถฉีดปากได้
อันนี้ฉีดปากได้เหรอ
ฉีดปากได้ใช่
ฉีดได้
ใครอยากจะปากจือแบบไม่ต้องทาลิปมันวาว
ทำอะไรก็ได้
ฟิลเลอร์ปากไปเลยหนึ่งทีกรึบ
ฉีดปากได้
ลองแก้ม
4,000
ลองแก้มได้หรือว่าเขาเรียกว่าอะไร
ได้
คนดูขึ้นไป 22,000 แล้วจ้ะ
ลายคางอย่างนี้ก็ได้เติมเข้าไปใต้ตาได้หมดเลยนะคะฟิลเลอร์หรือใครอยากจะมีแก้มแบบดาราเกาหลีแบบแก้มอมชมพูก็เติมเข้าไป
4,990
ที่สำคัญขอดูกล่องก่อนได้ด้วยนะเอากล่องกลับบ้านก็ได้ยืนยันว่าของเรา
ได้นะคะฟิลเลอร์
อ๋อ
ใช้ของแท้
ที่นี่ดูกล่องได้หมดเลยโบท็อกก็ดูได้ใช่ไหมคะ
ให้ดูให้ดู
ดูได้ค่ะที่นี่
เขาไม่ได้เก็บไว้
ไม่มีน้ำเกลือแน่นอน
เออ
ของแท้รับประกัน
ของแท้ 100%
4,990 กดเลย
ต้องจองแล้วไหม
จิ้มเลยนะครับจิ้ม
มันต้องจองแล้วนะ
แอดบนหน้าจอหรือว่าลิงก์มันมีลิงก์บนหน้าจอเนาะนี่ไงจิ้มได้เลยบนหมุด
จิ้มลิ้มที่ลิ้ม
ได้เลยเรามีปัก
จิ้มลิ้ม
อุ้ยตอนนี้แบบว่าแชทแตกมากอะมีคนถามฟิลเลอร์ฟิล
ใครจิ้มลิ้มเนี่ย
จิ้มลิงก์ที่หน้าจอได้เลยค่ะ
เลอร์ นะ
ขยับหรือยังนี่ขยับไป
ขยับมา300,000แล้วจะ260,000 6 ล้าน 6 6 ล้าน
เอาเร็วๆฉีดฟิลเลอร์ฉีดฟิลเลอร์ฟิลเลอร์คนละอัน ฟิลเลอร์แล้ว 4,900 ทุกคนสามารถซื้อแล้วก็เอาสิทธิ์เราให้เพื่อนก็ได้นะให้ครอบครัวก็ได้หรือว่าซื้อ 3-4 อันแล้วก็เอาไปให้คนอื่นได้นะคะ
เป็นของขวัญได้เนาะ เป็นของขวัญได้
ใช่
เวลาแบบ
เราซื้อให้ใครก็ได้ฟิลเลอร์ปากก็ได้
เวลาแบบว่าอยากให้เพื่อนอย่างเงี้ย
ให้ปากจื้อ
อ๋อมันฉีดปากได้ด้วย
ฉีดปากได้ด้วยที่พีอา
ใช่ค่ะ
แบ่งฉีด
ร์ขึ้นชื่อที่ฉีดปากถูกไหม
แบ่งฉีดก็ได้
คุณสองคนน่ะสร้างสถิติใหม่คนดู30,000ได้ไหมตอนนี้มัน23,000แล้วอะ คุณทำยังไงให้แบบคนดู30,000ได้ไหม
ผู้ใหญ่บ้านหน้าที่เธอละอันเนี้ย
ผู้ใหญ่บ้านอะผู้ใหญ่บ้านเราทำสิ
ฉันไม่รู้
อ่ะเราก็เป็นการโยนกันเลย
คือไอ้ขายของอะฉันได้แต่
เราเป็นการโยนแล้ว
อ๋อ
ว่าอันเนี้ยฉันไม่รู้แล้ว
ผู้ใหญ่บ้าน คือวันนี้ทั้งวันอะพีคสุดแล้วที่ช็อปคุณเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
ใช่คุณไปที่30,000บ้านได้ไหม
30,000 คนใช่ไหมฮะ30,000หลังคาเรือนเพราะหนึ่งเครื่องหนึ่งคนคือหนึ่งละ30,000แจกอะไรอ่ะ
ถ้าเกิดว่า คุณได้30,000เดี๋ยวให้แจกโบท็อก100 U 10 คน
โบท็อกร้อยอยู่
โอ้
หนูขอด้วย
เดี๋ยวนะ ถ้าคน
ขออนุญาตไปก่อนนะคะจะไปอยากได้
30,000 อ๋อไปจุกไปกดเหรอฮะ
เอาโทรศัพท์ดูตัวเองดูก่อน
ใช่
30,000คนดูแจก10 คน
10 คนโบท็อก100 U
โบท็อก100 U 10 คน
ทำไงดีอะ ทำไงดีอะ
อ้อนหน่อยสิคุณอ้อนคนดูหน่อย
ดูไหน
มูลค่า20,000 บาท
เดี๋ยวนะครับ
ไม่เขาอยากให้ทำอะไรเขาอยากให้ทำอะไร หัวใจมากันไหมล่ะ
30,000 คนดูอีก 8,000 คนใช่ไหมนี่
เราสองคนคือหนึ่งในนั้น
8,000 คนที่กำลังจะเข้ามา
ดัน
23,000แล้ว 23,000แล้ว
23,000แล้ว 23,000แล้ว
23,000แล้ว เหลืออีก
ถ้าใครอยาก
7,000
รอแจกก็โบท็อกร้อยอยู่ 5,000
ใช่
โบท็อกร้อยอยู่ 5,000กดเลย
เอาอันนี้
อ่ะ
โบท็อกเกาหลีแล้วอยู่5,000 ยังไม่มี
มา
memo
ต่อไปอะไรครับ
อันนี้เลเซอร์ปิโก้
แต่ว่าขายไปก่อน
เลเซอร์ปิโก้
อ่ะ
พิโก้
ต่อมาเลเซอร์ Pico สำหรับใครที่หน้าเป็นสิวนะคะ หรือว่าหน้ามีรอยมีกระ อยากจะหน้าใสนะคะเลเซอร์ Pico ปกตินะคะ ราคา 8,900 แต่ตอนนี้เอาไปเลยที่
วิ
1,990 Pico Smooth นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าอันนี้คือครบจบมาก ทุกคนต้องทำ Pico นะ วัยรุ่นทั่วไป
ตอนนี้แชทแตก
ทำ Pico กันหมดเชื่อหนูเพราะว่า Pico นะคะ จะทำให้
ตอนนี้คือแชทค้างแล้ว
สิวรากสิวของเราไขมันของเรานะคะ มันสลายเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไปปุ๊บแบบมันจะทำให้หน้าเราไม่เกิดสิวขึ้นมาอีก แล้วก็ลดจุดด่างดำลดฝ้ากระด้วยทำให้หน้าใสนะคะ
อืม
ช่วยเรื่องรูขุมขนด้วยทุกคน ทำไม
มัน
ผิวหน้าก็จะกระจ่างใสด้วยนะคะ ทุกคน Pico เป็นเลเซอร์ที่มาใหม่
นี่เป็นเซลล์คลินิกไหมนี่เป็นเซลล์คลินิกไม่รู้จักทุกอย่างเลยอ่ะ คือข้อมูล detail ทุกอย่างคือแบบว่าฮะ ฮะ แล้วไม่ได้มีสคริปต์นะทุกคนแบบจากความรู้เลยความรู้โดยตรงการศึกษาโดยตรง
อันนี้คือ Pico ที่ทำแล้วหน้าแดงไหมคะหรือว่าแค่เลเวล1
คือทำหน้าใส
อันนี้เลเวล3หรือ1อ่ะ
อันนี้เลเวล3หรือ1คะ
อันนี้เลเวลอันนี้เลเวล3หรือ1
ได้ทุกหมด
อ๋อเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะมาทำ Pico เลเวลไหน
คุณหมอจะปรับให้ขอโทษค่ะคุณหมอจะปรับให้ตรงกับสภาพผิว
คืออย่างนี้ทุกคน Pico มันจะมีหลายเลเวลสำหรับใครที่เราอยากจะใช้หน้าเลยเราก็ทำแค่เลเวล1มันสามารถทำเลเซอร์วันนี้แล้วพรุ่งนี้สามารถทำงานได้เลยแต่ถ้าใครอยากจะว่ากำจัดเลเซอร์เข้าหน้าเราแบบว่าเข้าลึกๆแบบหนักๆอาจจะต้องใช้เวลาพัก 5-7 วันอันนั้นก็จะเป็นเลเวล3เพราะว่าทำไปแล้วเนี่ยหน้าจะแดงแต่หน้าแดงเนี่ยก็จะทาครีมบำรุงเรื่อยๆมันก็จะหายแดงเพราะฉะนั้นอันนี้คือครบจบทุกคนก็มาเลือกได้เลยว่าทุกคนอยากจะ Pico เลเวลไหนทำเลเซอร์เลเวลไหนนะคะถ้าเกิดมีเวลาก็แนะนำว่าให้ทำเลเวลจัดเต็มไปเลยเพราะว่าหลังจากหน้าแดงก็จะหน้าขาวก็จ่างใส
1,990 นะครับใครอยากจอง
1,990 ถูกมากปกติ Pico เป็นหมื่นนะ
จิ้มเลย จิ้มเลยพี่น้อง
รู้ได้ยังไงเนี่ยเบส
ก็
ตอนนี้คนดู
ก็ แสดงว่าเขาก็
อย่าพูด
โอเค
เงียบไป
อย่าตีกันนะคะ
พูดอะไรก็ไม่ได้งง
อย่าตีกันนะคะ
บอกยังกับว่าอะไรมื่อนี้
อย่าตี
ก็เลยมีหน้าที่ถือกระดาษอย่างเดียว
กลับหัวด้วย
เอากลับหัวอ๋อตายแล้ว
กด Pico ด้วยนะทุกคนคุ้มมากปกติ Pico อ่ะเป็นหมื่นจริงๆอันนี้เหลือ 1,990 คุ้มมากใครที่เป็นสิวหรือหน้ามีฝ้ากระจุดด่างดำมันครบจบ Pico อ่ะ
อยากฉีดปากอันนี้ใส่เขาเลย
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ข้างบนเลยครับ
ได้ไหมเอ่ย
เอ๊ะเดี๋ยวหาคุณหมอก่อน
อ่ะ consult เลย consult เลย consult เลยจ้า
สำหรับคนที่ซื้อฟิลเลอร์ไปเมื่อกี้ค่ะคุณหมอสมมุติว่าหนูซื้อฟิลเลอร์ไปแล้วหนูอยากจะปรับ
อ๋อ
ให้คุณหมอ consult เลยค่ะให้ consult
โอเคเดี๋ยวหนูถามเอง
อะไรแล้ว consult นะคะ
เมื่อกี้หนูกดฟิลเลอร์ไปค่ะคุณหมอแล้วหนูอยากจะปรับอวบอิ่มแบบไม่ต้องทาลิปมันวาวแล้วหนูควรจะเติมตรงไหนบ้างคะ
จริงๆเติมได้ทั่วๆทั้งปากเลยครับ
ทั่วๆเลย
อาจจะ
ไม่เขินไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
สองท่านครับ
เห็นไหม
ขอเสียงดังวันนี้หน่อยค่ะ
มา
สมมุติว่าเอาใหม่หนูเปลี่ยนคำถามแล้วเอาใหม่คุณหมอคะหนูมีคำถามค่ะสมมุติว่าหนูจะให้บิ๊กทำจมูกใช่ไหมคะ
สมมุติว่า
<laughs> บิ๊กควรทำหลังหูซี่โครงหรือว่าทำเป็นซิลิโคนดีคะจากทรงหน้าของเขา เอาที่หมอแนะนำว่าไหนเหมาะกับเขา
เดี๋ยว หมอผิดประเภทหมอจมูกไหมนี่
อันนี้หมอฟิลเลอร์เหรอ
<laughs>
หน้า
ไม่พี่ว่า
โอ้
ลองให้เบสลองเป็นหมอไหม เบสลอง
ก็พี่บอกให้หนูถามอ่ะ
เบสลองเป็นหมอดีกว่าเบสลองเป็นหมอลองบอกเขาหน่อยว่าเขาต้องทำอะไรบ้าง
หมอฟิลเลอร์ครับจมูกทำอะไรคะ เอาใหม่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 
เริ่มใหม่ได้เริ่มใหม่ได้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ก็ช่วยกันถามดิงั้นอ่ะช่วยกันถามช่วยกัน
เอาโอเค
เอา
กับบุงูจักว่าที่ไหนเนาะปากเนาะ อ่ะอย่างเบสคำสิงควรทำอะไรบ้างครับ
ฉีดได้ครับ ฉีดได้ก็เป็นฟิลเลอร์ที่ได้มาตรฐานแล้วก็ฉีดได้อย่างปลอดภัยครับ
ตรงไหนดีคะ
ตรงไหนดีคะคุณหมอตรงไหนหมอ
หันหลังครับ
อ่ะหนูมีคำถามค่ะ ถ้าเราอยากหน้าเรียว เราต้องฉีดฟิลเลอร์ตรงไหนบ้างคะ
หน้าเรียวคนฟิลเลอร์ไหมคะหรือว่ายังไง
หรือว่าเป็นโปรแกรมอะไรคะ
ถ้าอยากหน้าเล็กควรฟิลเลอร์ตรงไหนบ้างคะคุณหมอ
หน้าเล็กเหรอคะคือส่วนใหญ่คนเอเชียคนไทยอาจจะไม่ค่อยมีคางกันกระดูกคาง
ควรเติมคาง
เติมคางมานิดนึงน่าจะดูยาวขึ้น ถ้าฉีดอยากฉีดฟิลเลอร์แล้วหน้าเล็กนะส่วนใหญ่เติมคาง
ตอนนี้คนดู25,000แล้ว
ราคาเท่าไหร่นะฟิลเลอร์
อันนี้ปะ อันนี้มัน drip
เขาบอกว่าถ้า30,000อ่ะขอบอสกับเบสจ้องตากันได้ไหมคะ
30,000อีก5,000ชีวิต อีก5,000ชีวิตพี่
ทุกคนนะใครดูอยู่กดฟิลเลอร์เลยนะคะทุกคน
อีก5,000ชีวิต
4,990 นะคะทุกคน
ถ้าจะเติมปากให้จุบุจิบิอย่างเงี้ยค่ะจะต้องเติมฟิลเลอร์แบบไหนคะ
ถ้าเกิดว่าอยากจะปากจุบุจิบิ
จุบุจิบี
จุบุจิบิเป็นยังไงอะ
คุณถามสิว่าปากจุบุจิบิเป็น
จุบุ
ถ้าอยากจะปากแบบว่า น่ารักน่าจูบ ต้องเติมยังไงบ้างคะคุณหมอ
เป็นทรงเป็นทรงไม่ใหญ่เกินไม่หนาเกิน
โอ้ทำไม
จุบุจิบีไงก็เลยกำลังจะดู อ๋อ
ต้องรีบแล้วเหรอ
โอ้เหลือ10 นาทีสุดท้าย
เราจะทำได้ไหมนะ3 ล้าน
ตอนนี้ยอดเราเท่าไหร่แล้ว
ยอดคุณก็จะ2.6 ล้านนะคะ
อ่ะคำถามค่ะคุณหมอ
คำถามเลยครับ
ถ้าหนูอยากปากแบบหน้าจูบ ผู้ชายเห็นแล้วแบบอยากจูบตลอดเวลา หนูต้องฟิลเลอร์แบบไหนคะ
อยากจูบสิไปไหนจูบ ให้ผู้ใดจูบ
เขาไม่ถามคำถาม
ร้องเพลงหน่อยครับร้องเพลงหน่อย
ร้องเพลงหน่อยค่ะร้องเพลงหน่อยค่ะ
อ้าวหนูยังไม่ได้คำตอบปากหน้าจูบเลย
อ่ะคุณหมอง่าย
มาเลยมาโปรแกรมฟิลเลอร์ที่ดีอาร์ตได้ค่ะจริงๆที่นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องปากปากหน้าจูบส่วนใหญ่ก็ไม่แห้งไม่เหี่ยวนะคะ แล้วก็มี volume นิดนึง
อ่ะมีวอล
ส่งเอามาให้ดูได้
ต้องการให้ใครจูบอ่ะ
เออทำไมให้จูบอย่างงง
ทำให้ใครจูบอ่ะ ยังไง
คือ หนูถามเพราะพี่เขาให้ถามค่ะ
อ๋อ
ที่ไหนคะพี่ไหน
นี่ไง
นะ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณหมอมากเลยค่ะ อ่ะแม่จอเข้านิดนึงตอนนี้ยอดเราเท่าไหร่แล้วคะเหลือ10 นาทีสุดท้ายแล้วนะ
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะคุณผู้ชม
2.6 ล้านเท่าเดิม
2.6 ล้าน
เออ
2.6 ล้านเท่าเดิม
2.6 ล้านเท่าเดิม
3 ล้านได้ไหมคะ 10 นาทีสุดท้ายค่ะมา
10 นาทีสุดท้ายขายอะไรดีเอาให้ได้3
คุณจะทำลายสถิติไหม
ล้าน
อย่างน้อยก็ได้คนดูเยอะอยู่หรอวะ
ท้อแล้วเหรอ ทำไมเธอท้อแล้ว
คนดูเยอะนะคะ
เซ็ตสุดคุ้มอ่ะนี้
มา
อันนี้อะไร
ได้สามอย่าง
อะไรอ่ะ อะไรออก
จากสอง
เอามันคืออะไร
แม่มีคนจองโปรหน้าอกเข้ามาคุณกิ๊ฟบอกมาคุณกิ๊ฟ
เดี๋ยวก่อน เขาขอปอหน้าอกหน่อยเขาขอปอ
อ๋อมีคนอยากทำหน้าอก
อาโปหน้าอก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 คนจะจอง
หน้าอกหน้าอก
หน้าอกหน่อย
โอ้หน้าอกหน้าอก
ป้าหน้าอกเร็ว
มา มา
แม่ออก
ใครอยากมีหน้าอกยกมือขึ้น
ตอนนี้มีคนนะแม่ระวังไหล ตอนนี้2.6 ล้านแล้วถ้าโปรหน้าอกเอา10คู่ก็ได้ชนะคุณกีม
เคยดูยังเคยดูยัง
ต้องได้มากกว่า3.3 ล้านนะ
โปรหน้าอกโอ้ถูกมาก
จากสอง
โปรแกรมเสริมหน้าอกนะคะปกติ 159,000 บาทแต่วันนี้เอาไปเลย
วันนี้ เหลือเพียง
89,000 บาท
ปาด
แต่ถ้าเกิดว่าเขาจองทำในเดือนเนี่ยแถมกลวยให้อีก10,000 บาท
กลวยคือ
กลวยคืออ๋อที่
กลวยคืออะไรเหรอคะ
กลวยคือเวลาที่แบบว่าบีบซิลิโคนเข้าไปจะทำให้แผลเล็กแผลสั้นแผลสวย
เคยกลวยน้ำไหม
เออ
ยัดเข้าไป
เฮ้ยอ่ะทำไมเรารู้ว่า
นี่ทำไม
ทำไมเรารู้ว่า
เพราะว่าน้องสาวเขาก็ทำอยู่
มานะ
น้องโกกีก็ทำ
นางโกกิมาที่นี
ใช่ใช่ใช่โก่กี
โกกีทำที่นี่
อ๋อ
รอดไหมล่ะ แล้วมาสู่โมติว่าจอยไหมล่ะเราก็ต้องเอาตัวท็อปมานิดนึงโมติว่าจอยมา
เอาเป็นว่าจอเอาตัวท็อปสำหรับตัวท็อป
ก็คือโกกีตั้งแต่ทำไปคือไม่ได้พักผ่อนเลยนะ
3 ล้าน 1 แล้ว พี่คิดเอาไว้3.3 ล้านนะ
อ่ะแล้วเราโมติว่าจอย
ทุกคนเสริมหน้าอกแล้ว
โมติว่าจอย
เสริมหน้าอกเสริมหน้าอก
เราไข่จอยเราชนะ
เสริมหน้าอกเสริมหน้าอก
ถ้าสอบแล้วสอบอีกได้ไหม
มันแน่นอก
เดี๋ยวอันนี้เคสต่อไปได้ไหมครับขึ้นเตียงเลย
คุณขึ้นเขียงคู่กันเลยอันนี้หน้าอกคนนี้จมูก
ฮะ
เดี๋ยวทำไมของหนูมันใหญ่กว่า ทำไมแผลหนูมันดูใหญ่โต
แต่ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
กว่า รู้ได้ยังไง
อ่ะโกกีทำที่นี่ไง
โกกีทำไปเป็นยังไงบ้างโกกีทำไปเป็นยังไงบ้าง
น้องสาวทำไปคือไม่ได้พักผ่อนเลยชีวิตนี้คือแบบ
ว่าแล้วไม่ได้พักผ่อนคืออะไร
น้อง
ไม่ได้พักผ่อน
งานเข้าน้องเยอะมาก
อ๋อ การทำหน้าอกนี่เราจะไม่ได้พักผ่อนเหรอคะ
เพราะว่ามัน
หนูจะได้ทำ
หนูต้องลองหนูลองทำ
มันจะไม่ได้พักเลยเหรอคะ
ไม่ได้พักเลยค่ะ
ผู้ชายเข้าตลอดอย่างนี้เหรอคะ
โอ้ย ผู้ชายคนไหน ผู้ชายคนไหนดีกว่า
ไปโปรต่อไป
อันนี้เดี๋ยวอันนี้ไหมอันนี้ไหม
อันนี้ก็
ว่าจอย
มา
อันนี้ก็เสริมหน้าอกแต่คนละซิลิโคน
ถูกต้อง
แล้วมันต่างกันยังไงอะคะ
เป็นโมติว่าเหมือนกันแต่ตัวนี้
โมติว่าจอย
อันนี้
เป็นตัวที่แบบเซเลบดาราคนดังๆ เพราะว่าเป็นตัวที่แพงสุดแล้วนิ่มสุดจับแล้วเหมือนแบบของจริงเลย จับแล้วเหมือนแบบเนื้อนมเลย
เอาอย่าง
นิ่มมาก smooth มาก
ปกติ 350,000 เอาไปเลยที่ 239,000 บาท มีคำถามค่ะหนูมีคำถามอีกแล้วหนูมี
ถามอีกแล้วถามอีกแล้ว
อันนี้คือแถมยาสลบฟรี ห้องพักฟรีด้วยไหมคะ
แถมกรวยอ่ะแถมกรวยให้ฟรีด้วย แล้วก็แถมห้องพักให้ฟรีด้วย
อ่า
จ่ายจบ
เบอกราคาอีกทีค่ะโมติว่าจอย
เลิศกันคุณนะ โมติว่าจอยนะคะ เป็นซิลิโคนพรีเมียมสำหรับเสริมหน้าอกนะคะ ปกติ 350,000 วันนี้เอาไปเลยที่ 239,000 บาท สำหรับใครที่อยากมีหน้าอก อันนี้เนี่ยจะได้ความเป็นธรรมชาติ
3 ล้าน เมื่อกี้คุณไปมัวแต่ขาย 5,000 5,000 5,000 แฟนคลับเขาก็ได้กันฟินๆไปแล้วตอนนี้ได้ยอดแล้ว
โอ้โห
ตอนนี้คุณโนหนึ่งนะทั้งยอดคนดูทั้งยอดขายคุณได้อยู่
แพ้ไหมแพ้ไหมแพ้
เติร์ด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